มาสบายดีพี่น้อง Hello everyone. มาสิมา มา มาเอา มาเอาหอยเด้อพวกเจ้าเด้อมื้อนี้เด้อ ลูกชายข่อยไพ่ See you guys later. นี่ฮุลิดากับไซมอนกำลังกิน เคมี่ say hi เคมี่
Hi, King.
<laughs> Hi เคมี่ It's not hi เคมี่อีหล่า say hi not hi เคมี่
Hi.
ไปแล้วสิพากันลงไปแล้วพวกเจ้ามื้อนี้สิมาเอาหอย หอยกี้ กระปูเขียว เนาะ We gonna get some clams and uh หยังก็ crabs and uh หยังก็อันหอยหอยอัน mussel นี่พ่อใหญ่บ้านก็มานำพวกเจ้า ไปดีพี่น้องพ่อใหญ่บ้านอ่ะกินข้าวซะก่อนถึงสิลงไปเพราะว่าย่านหิวพุ่นเด้อคือที่ที่คันพวกใดที่อันคันผู้เจ้าที่ติดตามข่อยเนาะวันนี้พุมื้อนี้มาบ่อนใหญ่ที่สุดพุ่นนี่เห็นบ่พวกเจ้าข่อยซี้ลงไปพุ่นบ่อนใหญ่มื้อนี้สิพากันมาบ่อนใหญ่เด้อคนกำลังเริ่มมาเพราะว่าน้ำกำลังลงเนาะมือสิซูมเข้าให้เบิ่งอันเด้น้ำท่วมลง น้ำท่วมลงก็มีคนกำลังเริ่มมาอันนี้มีคนกำลังหาอยู่กันนี่อันนี้บ่อนใหญ่ๆนี่บ่อนบ่แม่นบ่อนน้อยเด้อพวกเจ้าเด้อมาติดตามชมเบิ่งว่าเขาสิได้ เออ มาติดตามชมเบิ่งว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะมื้อนี้เนาะอืมคนก็ก็เริ่มมาเนี่ยเด้นี่อันนี้ถนนใหญ่ จอดรถกันกำลังเริ่มมา มาติดตามเด้อพวกเจ้าเด้อว่าสิได้ไวส่ำใดพยายามบ่แกล้งกล้องไว้ยามใดแกล้งกล้องไว้แล้วงวดมาดงวดมาดอยู่นั่นแหละว่าสิย่างมาทางนี้ให้เบิ่งก่อนเด้คนอยู่หั่นเห็นบ่เขาเจ้าไปหาบ่แฮงเลยเห็นบ่เหยียบหา
Dad, you want to use this? Can you use it?
เห็นบ่กำลังเหยียบหาอยู่หั่นเด้พวกเจ้า
You know the, the hose?
Cammy,
So when you push
you getting it? Here, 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 here. Some more rice. ป้อนข้าวเหนียวก่อนพวกเจ้าเพราะว่าย่านหิวข้าวแม่มหิวข้าวลงไป
I need a, a drill so I can sand it.
คนกำลังเริ่มมาอากาศอยากเย็นๆแน่มื้อนี้ก็ยังว่าไปติดตามกันเด้อ มาติดตามชมเบิ่งว่าเฮาสิได้หยัง See what we getting today, you guys. อ่ะพ่อกับลูกกำลังเฮ็ดนั่นอยู่
How about before then? I got one.
มีกระคุบ่แฮงอันนั้นเพื่อหยังนะซันไซมอน What's that one for?
Mm-hmm.
พุ่นน่ะ ลูกชายข่อยพวกเจ้าพ่อนางแคมมี่เด้อนี่อันนี้แหละพ่อนางแคมมี่พวกเจ้า <laughs> ไปไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้ส่ำใดไปพวกเจ้ามาตามกันลงไปย่างตามกันลงไป พามาชมบรรยากาศพวกนี้ ท่องเที่ยวหากระปูหาหอย หาหอยหาปู น้องแคมขี่หลังพ่อใหญ่บ้านล่ะ เบิ่งว่าสิได้ส่ำใด ไป นำไป Anything? Any luck?
Uh, just a few.
Oh, you went all the way down?
Yeah.
Oh my God.
Yeah.
It might be not a not not a good day maybe. <laughs> We'll see. มาฮอดพี่ละเจ้า บ่อนเด็กน้อยเขาหาหอยหากระปูพร้อม มาชมกันว่าสิได้ส่ำใด ดินนี้มันน้ำอย่างที่บ่อนเขาหาปูแต่เก่าเห็นบ่นี่อันนี้เด็กน้อยนั่นหาอยู่หั่นเด้ บรรยากาศ งามบ่ น้ำเป็นน้ำใส น้ำก็บ่แม่นน้ำใสหรอกน้ำนี่แหละคือกันกับบ้านเฮาล่ะขี้ตมหั่นล่ะเจ้า น้ำลงนี่เห็นบ่ อันนี้น้ำลงเห็นบ่ น้ำบ่ได้ขึ้นแล้วนี่น้ำลงนี่เห็นบ่ มาตามน้องแคมไปสิได้ส่ำใด พ่อใหญ่บ้านกับน้องแคม We're gonna look for uh, blue crabs and uh, some mussel and some clams. You know, see what we're gonna find. The weather isn't so good today, but we already planned it, so we decided to come today, you guys. บรรยากาศก็บ่ค่อยดีปานใดดอกพวกเจ้าอยากสีหนาวๆแต่ว่า เฮาได้อัน เว้าไว้แล้วว่าสิพาลูกมาเที่ยวเนาะ ขี่มาจากบ้าน สี่สิบห้า นาทีเด้อพวกเจ้าเด้อออกมาจากบ้านข่อย สี่สิบห้า นาทีได้มาฮอดก็มาเจอนี่ได้กระปูมีคนวันได้กระปูตายตัวหนึ่งเลยเด้เด้ เด้ สิ มีคนเอาขึ้นมาตายตัวหนึ่งนะนี่กระปู ข้อยสิไปเลาะเบิ่งหอยอันนั้นกับน้องแคม แคม let's go look the ฮะ
You want her to keep her shoes on?
No ข้อยสิไปเบิ่ง หอย อัน
Want her to keep her shoes on or no?
Keep it on. I'm gonna walk on the on I'm not walk down the water. I'm walk up the thing.
Put your put your shoes on.
Put your shoe on.
You're gonna go in the grass with Grandma.
Gonna go on the grass with grandma. Come on. We're gonna go find the
You're gonna go get the clams over there, okay?
go find the thing.
ไฟนี่
But, but, but my shoes gonna get dirty.
It's already dirty.
Grandma clean it for you.
It's okay. We clean it after. Go. Oh, you don't want me to prank you? Okay, it's okay.
เนี่ยคือมาคืนเลยสันนั่นน่ะ ลูกชายข่อยสองคนน่ะมาคืนแล้วพวกเจ้า
She gonna go this way, my mom. Be careful over there.
No, we gonna walk on the thing. We're not walk on it.
Alright.
Here, get your get your thing if you need. Molida, your thing. I get the เอา shovel อีโมลิดานี่เด้สนะ
Where?
Yeah, small shovel. We go with Cammy. Cammy, let's go with Grandma. Come on. Let me hold. You want me hold or you wanna hold? Go walk before Grandma. Walk. Walk. ลูกพูนะพ่อใหญ่บ้านกับอันนั้น Come here, come here. We go this way. See where we're gonna get. Are we getting something?
Mm-hmm. A clam.
A clam?
Yeah.
ว้าเพิ่นว่าสิได้หอยว่าซั่นพวกเจ้าชมบรรยากาศก็บ่ได้ลงน้ำน้ำซุเพิ่นได้มื้อนี้หนาวพวกเจ้าเอ้ยข่อยรู้สึกเย็น แต่เฮาเว้าว่าเฮาสิมาแล้วเฮาก็เลยมาเนาะนี่พุ่นพ่อใหญ่บ้านไปละเบิ่งเบิ่งเบิ่งสีซุ่มให้เบิ่งพ่อใหญ่บ้าน
There's a lot of holes.
พุ่นพ่อใหญ่บ้าน